ความจริงใจความซื่อสัตย์เป็นสิ่งหนึ่งที่ SELF ยึดถือมาตลอด ถึงทำให้มีทุกวันนี้ได้ เพราะลูกค้าเชื่อใจเรา ไว้วางใจเรา ดังนั้น SELF จะไม่ทำลายความเชื่อใจตรงนี้ครับผม ในการทำธุรกิจการที่จะรักษาลูกค้าให้เขาอยู่กับเรานานๆ ติดตามเรา เชื่อใจเรา สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความซื่อสัตย์ครับผม ดังนั้นคำพูดและสิ่งที่สื่อออกไปควรจะตั้งอยู่พื้นฐานของความเป็นจริงครับ วันนี้จะมาเผยความจริงกันครับผม เพราะแอบสงสารลูกค้าท่านนี้มาก เรื่องของเรื่องก็คือแอดมินของผมที่คอยตอบเพจคอยดูแลลูกค้าอยู่ครับผมก็เจอลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งน่ารักมาก แนะนำเลนส์แบบไหน แนะนำอุปกรณ์เสริมอะไร เอาหมดเลย คุยกันไปมาสรุปจบที่ว่าลูกค้าจะส่งกรอบมาตัด เพราะว่าเขาซื้อกรอบจากร้านข้างนอกมา แล้วก็เพิ่งมาเห็นเพจของเรา แล้วก็มีความสนใจในเลนส์เทพหรือเลนส์ Dark Booster Blue ครับผม แล้วก็มีหนึ่งคำถามที่ลูกค้าถามมาครับ ลูกค้าถามมาว่าร้านเนี่ยบอกว่าเนี่ยเป็นกรอบไทเทเนียมแท้นำเข้าจากญี่ปุ่น มีวิธีเช็คหรือตรวจสอบอะไรไหมครับ น้องแอดมินก็งงไปสักพักเฮ้ยต้องตรวจสอบอะไรยังไงมาจากญี่ปุ่นอะไร ก็เลยมาถามผมนะครับ ก็ พอผมได้เห็นกรอบแว็บแรกไปก็สตันไปนิดๆเหมือนกันครับผม ผมก็เลยพิมพ์อธิบายกับลูกค้าท่านนั้นเองเลย ก็สไตล์ของผมก็คือการอธิบายที่มันตรงๆอ่ะ อธิบายตรงๆไปเลยครับผมว่ากรอบตัวเนี้ย มันไม่ใช่ไทเทเนียมแท้ๆครับ มันคือกรอบ B ไทเทเนียมหรือเบต้าไทเทเนียม พวกเนี้ยมันจะเป็นไทเทเนียมที่ผสมโลหะชนิดอื่นลงไป เพื่อเพิ่มคุณสมบัติของมัน อย่างเช่นพวกความยืดหยุ่นทนทาน จะทำให้สามารถปรับหรือดัดกรอบได้ดียิ่งขึ้นครับผม ส่วนเรื่องกรอบแว่นที่นำเข้าจากญี่ปุ่น อันนี้ก็ไม่เป็นความจริงครับผม เพราะอันนี้มันก็คือกรอบแว่นตาจากร้านแว่นขายส่งปกติเนี่ยครับ มีอยู่ร้านเดียวที่รับโมเดลนี้มาขาย ถามว่าผมรู้ได้ไง ในวงการแว่นเนี่ยครับ เขาจะมี contact ของพวกร้านค้าพวกโรงงานอยู่แล้ว และที่สำคัญ ร้านผมก็รับมาขายครับ <laughs> เนี่ยแหละครับ เนี่ยครับ กรอบรุ่นเดียวกันเป๊ะเลย มันจะมีรหัสตรงขาแว่นระบุเอาไว้ครับผม มันจะมีรหัสโมเดล แล้วก็รหัส dimension ขนาดของ กรอบแว่น ทำให้รู้ว่า กรอบแว่นพวกเนี้ยมันคือตัวเดียวกันเลย ผลิตออกมาจากโรงงานเดียวกัน ใช้โมเดียวกัน แม่พิมพ์เดียวกัน มันจะมีวิธีเช็คครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำออกมาใน EP ถัดไปครับผม สรุปก็คือ แว่นตัวนี้ไม่ได้นำเข้ามาจากญี่ปุ่นแต่อย่างใดครับผม ร้านแว่นขายส่งทั่วไปเอง พอบอกไปแบบนั้นเหมือนลูกค้าก็จะหงอยๆลง ในใจเราคิดแล้ว เราพูดตรงไปหรือเปล่าเนี่ย นี่แหละครับเลยเป็นสาเหตุที่ผมออกมาทำคอนเทนต์ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆได้ชมแล้ว อย่าเก็บไว้คนเดียวครับ อยากให้เพื่อนๆแชร์ให้คนรู้จักที่ใส่แว่นเหมือนกันกับเรา เพื่อที่ให้เขาเนี่ยจะได้รู้เท่าทัน แล้วก็ได้รับความรู้ตรงนี้ครับผม กรอบไทเทเนียมหลักๆจะมีอยู่ 4 แบบครับผม แบบแรกก็คือไทเทเนียมอลลอยครับผม ในวงการแว่นตาจะเรียกกันว่า P ไทเทเนียม ย่อมาจากว่า Pure Titanium นั่นเอง ก็คือไทเทเนียมเฉยๆนี่แหละครับ จะเป็นพวกนี้จะเป็นไทเทเนียมแบบล้วนๆเลย คุณสมบัติของมันก็คือแข็งมาก ดัดยากมาก และเปราะ ใช่ครับมันเปราะ มันแข็งแรงทนทานก็จริงอยู่ แต่ด้วยความที่ มวลวัสดุของมันเนี่ยบางแค่นี้เองครับ มีขนาดเล็กมาก พอโดนดัดโดนฝืนทรงเนี่ย โดนดัดมากๆ มันก็หักได้ครับผม แต่กรอบพวกนี้จะทนเหงื่อทนการกัดกร่อนได้เป็นอย่างดีเลยครับผม แล้วก็ มีน้ำหนักที่เบากว่าโลหะทั่วไป แต่จะมีราคาที่สูงมากๆครับผม ถัดมาก็คือ กรอบแว่น เบต้าไทเทเนียมหรือว่า B ไทเทเนียม เป็นกรอบที่ร้านแว่นทั่วไปเนี่ยนิยมนำมาขายมาก พวกนี้จะเป็นไทเทเนียมที่ผสมโลหะชนิดอื่นลงไป เพื่อเพิ่มคุณสมบัติพิเศษ อย่างเช่น ความยืดหยุ่น การดัดปรับอะไรพวกนี้ได้ แต่จะดัดได้ไม่เยอะเท่ากับไทเทเนียมอีกชนิดหนึ่งครับผม แต่โหแค่นี้ก็ถือว่าดัดได้ดีระดับหนึ่งแล้ว น้ำหนักเบา เบากว่าไอตัวไทเทเนียมตัวแรกด้วยซ้ำครับผม แต่หลักๆแล้วมันจะเด่นในเรื่องของการยืดหยุ่นซะส่วนใหญ่ครับ แต่เรื่องการทนทานการกลัดกร่อนอะไรพวกนี้จะทำได้ไม่ดีเท่ากับตัวไทเทเนียมแท้ๆครับผม ถัดมาก็คือ Titanium-clad ครับผม จะเป็นนิกเกิลหุ้มไทเทเนียม คือ มันก็คือวัสดุที่แกนกลางของมันนะครับ จะเป็นไทเทเนียม แล้วก็หุ้มด้วย โลหะนิกเกิล ข้อดีของมันคือดัดรูปดัดทรงได้เหมือน B ไทเทเนียมเลย แล้วก็สามารถทำสีทำต่างๆได้หลากหลายครับผม เพราะด้วยความที่มีโลหะชนิดอื่นมาหุ้มเอาไว้ทำให้ทำสีติดง่ายครับผม แต่วัสดุตัวนี้ ก็ หายากแล้วก็แพงกว่า B ไทเทเนียมดังนั้นจึงไม่เป็นที่นิยม แทบไม่เห็นร้านแว่นที่ไหนวางขายกันเลยครับ ร้านผมก็ไม่มีเหมือนกัน แล้วก็น้ำหนักพอๆกับตัวไทเทเนียมตัวแรกครับผม แล้วก็ตัวที่ 4 อยากให้ระวังครับผม partial titanium ตามตัวเลยครับ partial ก็คือบางส่วนใช่ไหมครับ มันก็คือ เป็นไทเทเนียมนี่แหละครับ แต่เป็นแค่บางส่วนของตัวแว่น โดยส่วนมากส่วนที่เป็นไทเทเนียมจะทำตรงขาแว่นครับผมหรือจุดที่สัมผัสโดนเหงื่อบ่อยๆ ส่วนอื่นที่เป็น ส่วนอื่นของแว่นจะใช้เป็นพวกของนิกเกิลสแตนเลสหรือว่าอื่นๆครับผม ดังนั้นระวังร้านที่บอกว่าไทเทเนียมแท้ 100% ใช่ ขามันไงไทเทเนียมแท้ 100% ระวังครับผม โดนกันมาเยอะครับ และที่บอกว่านำเข้าจากประเทศนู้นประเทศนี้อะไรพวกนี้ก็ต้องดูดีๆครับผม อันเนี้ยผู้บริโภคอาจจะเช็คยาก แต่ถ้าร้านแว่นด้วยกันอ่ะเขารู้ครับ ความจริงใจความซื่อสัตย์เป็นสิ่งหนึ่งที่ SELF ยึดถือมาตลอด ถึงทำให้มีทุกวันนี้ได้ เพราะลูกค้าเชื่อใจเรา ไว้วางใจเรา ดังนั้น SELF จะไม่ทำลายความเชื่อใจตรงนี้ครับผม การตลาดการสื่อสารของเราออกไป จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงครับผม สวัสดีครับ